สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ สิบเก้า กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ครับมาพูดคุยแบ่งปันสำหรับในเรื่องของคุณสมบัติ ผู้ที่สนใจนะอยากกู้อาชีพอิสระนะกู้ได้รายละ สองหมื่น บาทนะจากสินเชื่อออมสินนะครับ อาชีพอิสระนะครับกู้ได้นะสินเชื่อออมสินอนุมัติสูงสุดรายละ สองหมื่น นะครับผมก็เป็นทุนประกอบอาชีพแก้หนี้นอกระบบนะครับกู้อย่างไรนะมีคุณสมบัติแบบไหนเรามาทวนมาเช็คกันนะครับ สินเชื่อออมสินครับสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาสนะครับจากธนาคารออมสินอนุมัติสูงสุดเนี่ย สองหมื่น บาทนะครับโดยเปิดช่องทางทางการยื่นนะครับขอสินเชื่อนะครับผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ดอกเบี้ยหมื่นละหกสิบ บาทต่อเดือนนะโดยสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาสมีวัตถุประสงค์ช่วยเหลือสองกลุ่มดังนี้นะครับ หนึ่ง ผู้ที่ยังไม่เคยมีประวัติการใช้บริการสินเชื่อประเภทใดเลย เนื่องจากเคยยื่นขอสินเชื่อโครงการอื่นๆหรือสถาบันการเงินอื่นๆแต่ไม่ผ่านการพิจารณาสินเชื่อโอ้นะครับอ่ะกลุ่มนี้นะครับถ้าเราเป็นหนึ่งในนั้นลองนะครับติดต่อหรือดำเนินการนะครับนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช้อยหรือว่าหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับ สองครับเคยใช้บริการสินเชื่อกับสถาบันการเงินและไม่เคยค้างชำระสินเชื่อมาก่อนปัจจุบันนะครับได้ปิดบัญชีสินเชื่อแล้วอย่างน้อยสองปีอ่ะเพราะนั้นสองกลุ่มนี้นะครับก็ถือว่าเป็นกลุ่มเป้าหมายสำหรับในเรื่องของสินเชื่อตัวนี้นะที่เป็นอาชีพอิสระนะครับผมก็สามารถดำเนินการกู้ได้นะครับคุณสมบัติเบื้องต้นนะครับเรามาเช็คมาดูกันนะครับหนึ่งเป็นผู้ที่ไม่มีประวัติเครดิตทางการเงินหรือไม่เคยใช้บริการสินเชื่อสถาบันการเงินอย่างน้อยสองปีนะนะครับอันนี้ถือว่าเป็นรูปแบบคุณสมบัติเขาข้อแรก ข้อที่สองครับผู้ประกอบการรายย่อยผู้ประกอบอาชีพอิสระผู้มีรายได้ประจำลูกจ้างพ่อค้าแม่ค้านะครับผู้รับจ้างให้บริการต่างๆที่มีรายได้นะครับแล้วก็สามเป็นผู้มีสัญชาติไทยมีถิ่นที่อยู่แน่นอนสามารถติดต่อได้นะครับแล้วก็สี่ณวันที่ยื่นขอกู้เนี่ยนะครับอายุต้องยี่สิบปีบริบูรณ์ขึ้นไปแล้วก็ไม่เกินหกสิบห้าปีบริบูรณ์นะแล้วก็ข้อสุดท้ายข้อสิบห้าไม่เป็นลูกจ้างพนักงานผู้บริหารหรือนะครับกรรมการของธนาคารออมสินนะฮะวัตถุประสงค์ของการกู้นะครับก็ต้องบอกว่าจะเป็นการดึงคนเข้าสู่ระบบสินเชื่อเพื่อใช้เป็นเงินทุนในการประกอบอาชีพและเสริมสภาพคล่องในการดำรงชีพหรือชำระหนี้นอกระบบนะครับจำนวนเงินนะฮะที่จะให้กู้เนี่ยก็ต้องบอกว่าให้กู้ตามความจำเป็น สูงสุดไม่เกินรายละ สองหมื่น บาทนะครับ วิธีการชำระคืนเงินกู้นะก็จะมีชำระเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นงวดรายเดือน ระยะเวลาชำระคืนไม่เกินหนึ่งปีหรือว่าสิบสองงวด โดยปลอดชำระเงินต้นสามงวดแรก งวดที่หนึ่งถึงสามนะครับก็ชำระดอกเบี้ยปกติ ส่วนงวดที่สี่ถึงสิบสอง ชำระเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยนะครับ กรณีต้องการชำระหนี้ล่วงหน้าหรือชำระเงินงวดเกินกว่าที่ธนาคารกำหนด หรือชำระคืนเงินกู้ทั้งหมดก่อนถึงกำหนดสัญญาเนี่ยนะก็สามารถติดต่อที่ธนาคารออมสินสาขาที่ให้บริการได้นะครับผมอ่ะนี่ก็เป็น รูปแบบนะครับของการคืนเงินของเขานะครับ อัตราดอกเบี้ยนะครับก็จะแบ่งเป็นอัตราดอกเบี้ยคงที่นะไม่เกินร้อยละ ศูนย์จุดหกศูนย์ ต่อเดือน หรือเทียบเท่าอัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกนะร้อยละ สิบสองจุดเก้าหก ต่อปี อัตราดอกเบี้ยผิดชำระหนี้นะครับเท่ากับอัตราดอกเบี้ยสูงสุดตามสัญญา บวกร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า ต่อเดือนหรือร้อยละ สาม ต่อปีนะครับของเงินต้นที่ถึงกำหนดชำระนะครับ ในส่วนของระยะเวลา ที่จะขอสินเชื่อเนี่ยเขาบอกว่าก็เริ่มนะครับตั้งแต่ปีหกแปดก็คือปัจจุบันนี้ จนถึงปีสองห้าเจ็ดศูนย์นะสิ้นสุดระยะเวลาโครงการณวันที่สามสิบธันวาคมสองห้าเจ็ดศูนย์นะหรือจนกว่าจะครบวงเงินโครงการในแต่ละปีนะหรือว่าอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนนะครับโอ้ก็ ยาวๆเพราะฉะนั้นเนี่ยในแต่ละปีก็จะมีกรอบวงเงินที่เกิดขึ้นนะครับผมก็ถ้าครบในแต่ละปีนั้นนะก็ถือว่าไป ดำเนินการอีกปีหน้านะครับผมนะ ผู้ที่สนใจครับท่านสามารถลงทะเบียนสินเชื่อด้วยตนเองที่แอปพลิเคชัน MyMo นะซึ่งอันเนี้ยเขาก็มีรายละเอียดอยู่นะครับผมนะก็เป็นวงเงินสูงสุดนะฮะ สองหมื่น บาทนะครับผมไม่มีหลักประกันนะครับผมนะเป็นโครงการสินเชื่อที่เรียกว่าสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาสเพื่อโอกาสเข้าถึงสินเชื่อในระบบนะครับผมนะก็ถือว่าเป็นการอัปเดตนะครับผู้ที่สนใจสำหรับในส่วนของอยากจะมีแหล่งเงินทุนนะครับผมเอาไปดำเนินการต่อยอด รวมไปถึงในเรื่องของเกี่ยวกับนะการเสริมสร้างธุรกิจให้พัฒนามากขึ้นนะครับผมก็ภาพประมาณนี้นะครับอย่างไรที่ถ้าสนใจก็สามารถที่ดำเนินการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผ่านทางด้านของเพจ Facebook นะครับ จี เอส บี Society ได้ หรือติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับธนาคารออมสินทุกสาขาใกล้บ้านนะครับรวมไปถึงในเรื่องของการที่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน MyMo แล้วก็ตรวจสอบดูรายละเอียดนะครับผมนะซึ่งก็จะมีข้อมูลวิธีการต่างๆชัดเจนมากๆนะครับผมภาพประมาณนี้นะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมนะวันนี้นะครับภาพประมาณนี้นะครับเดี๋ยวครั้งต่อไปมีรายละเอียดอื่นใด นะครับโครงการไหนที่สำคัญเราจะนำกลับมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับผมวันนี้ภาพประมาณนี้นะครับขอบคุณมากและพบกันใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ